สนสน
มึงมึงอย่ามึงอย่าส่งนี่เขาสิว่าทำลายสัตว์
อย่าส่งไปเด้
โอ้ยสนเขางัวซื่อ
มึงอย่าส่งเด้อมึงอย่าส่งเด้ออีหลีเด้เขาสิงำมายองนี่
แล้วซะก่อนน่ะมันยามมันดิ้นจะฝ่ามาทาย
ว่าอันเขาสิเข้าใจว่าเฮาอันอ่าอ่านะ
ฮะ โอ้
อีหลี
บ่ได้นั่นดอกอีหลาแม่สิ
เอา
ใส่เสียกใส่ปอให้
สนเขางัว
ได้ล่ะ
ซื่อๆ
นี่กันนะ ผมเข้าว่านี่กันนะพ่อเบิ่งกันนะโอ้ย
ใส่เสียกใส่ปอซื่อๆไว้
เก่งเดี๋ยววะ ปวดเฮ้ยเก่งสักเนาะ
ฮะ
มันอยู่กันให้มันอยู่กัน
ยังว่าลูกเห็นมันอยู่เลยอย่างนี้ นี่กันนะพ่อเบิ่งกันนะ พ่อเบิ่งกันนะ จริงอย่างเนาะเฮ้ยมันงองนี่นี่นะ นี่ได้บักอะ
โอ้ยเพิ่นนี่เก่งว่าออกมาหอดนอกบาด
ฮะ อืม
พ่อเบิ่งกันนะ
พอดีพอดีบาด
เออเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งผมเสียกว่านี่ใช่เบิ่ง
สิหลุดออกแล้วน่ะ
คันรถคนก็ไปดีนะผู้ดึง
เออ
บ่บ่เพื่อนนะ
เอาท่านี่ว่าบาด
จับใส่น้องแม่พ่อ
พ่อเบิ่งกันนะโอ้ยเนาะ
จับใส่หนูนี่ ให้หลายอย่ออย่าดิ้นลูก
กันนะโอ้ย
ใส่เสียกใส่ปอให้ซื่อๆดอกเว้ย
อีแตงงามๆนะใส่ใส่สอยนะ เออนี่
นี่แล้วบักถังมึงอย่ามาวนยับออกถังยับออก
เบิ่งกันนะพ่อเบิ่งกันนะ เที่ยงตัว
ว่าท่านี่บ่น เที่ยงบ่เที่ยงเสียกบ่เที่ยงหยัง
เรื่องใหม่มันนั่นแล้ว
เออไปยังสั่นเป็น
เอาบัด
มันมีจังหวะก็บ่นั่นปานใดเนาะเห็นว่าก็ได้
ว่า
เบิ่งอีพ่อเฮ็ดเบิ่ง กันน่ะ นี่กันน่ะโอ้ยดังที่งามคัก งามนี่แม่ดังนี่นะ
พุดอืม
อืมมันสิ
อืมมันมัน
จะดิ้นเนาะฮะบอก
คือคนนี่ล่ะคือ
เจาะหูไหม
คือเฮาจับดังกันนี่ล่ะ แง่หูแง่อันบีบดึงคนดังกันนี่ล่ะ <laughs> ได้จังไดน้ำตาแตก
เบิ่งไหมได้แล้วได้แล้วโอ้ ได้แล้ว ได้แล้วล่ะ ได้แล้วล่ะ
อืม
ดึงไง
ได้แล้วเบิ่ง
ดึงวะ
เบิ่งพ่อบายมันอีกกันน่ะ
เฉียง
อืม เออสวนเขาวัว
ไปไงวะ
<laughs> อืม
ตั้งนี่กูบ่ถนัดเลยอ่ะ
ถนัด
มันถนัดมือซ้ายเนาะ
เออ <laughs> ถนัดใจแต้งกวนกัน <laughs> บ่แห้งเนาะ
อืมซ้ำบักเทียบเนี่ยยังว่าคนถนัดขวา
ได้
เอาเออโอ้ย
เมื่อวานนี่เมื่อคืนก็บ่เห็น
ปาดไปแต่มื้อวานพุ่นบ่
อืม
นั่นน่ะ
จั่งข้อยก็จั่งเห็นมันขี่มอไซค์กลับไปกลับมาอยู่
อยู่เฮียนบักแม็กนั่น
อืม
มันบ่ได้อยู่บังเก่าดอก
บักแม็กเขา
แล้วมึงอีพ่อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บักอันนี้มันบ่อยู่กับที่ดอก
เพราะว่าเห็นอยู่เฮียนไผเน่าวะเฮียนเฮียนไผรวด
อีพ่อเบิ่ง
อืม
เฮียนหลังมันไผรวด
อืม
รถจอด
เข้าไปพุ่นก็ได้นี่พุ่น
มันโทษไปยังคามันบวม
รถจอดอยู่ห้องบักขามอยู่ว่าน
เบิ่งราคาหลังมันน่ะนะ อืมเนาะปืดเดียวนี่ก็บ่ได้อดเอาไปหยัง
โอ้ยบ่ตกจักหน่อยจักหน่อยก็แล้วบ่มา
อืม
ไม่นะขึ้นมา
อืม
อือฮึ ทีแล้วแล้วนี่ ทีแล้วแล้ว ทีแล้วแล้วบ่เฮ็ดกิน
อืมอย่าดิ้นอีหล่าอย่าดิ้นสิเฮ็ดให้ใส่เสียกใส่ปอซื่อๆเนาะดิ้นเฮ็ดหยังบ่
โอ้ยงามเลยเนาะ มักงาม
แม่บ่ได้ค่าได้แกงดอกลูก
เออ
ใส่เสียกใส่ปอให้เป็นสาวแล้วเนาะ
อืม
ใส่เสียกชั่ว
เอออืม
บ่ได้เป็นเด็กน้อยคือเก่าเด้อ
เออ
อ่า
อ่า
ปาก
ดื้อวะ
บ่ได้ค่าดอกอีหล่าเฮ็ดใส่เสียกให้เว้ย เฮ็ดว่ามันนี่ผูกใส่กันกับแม่อยู่นั่น ใส่เสียกตัวลูก แม่บ่ได้ค่าดอกอีคำ
ใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วแล้ว
อืม
ใกล้แล้วล่ะ เดี๋ยวปาก
ปีใหม่แล้วใส่เสียกใส่ปอเป็นสาวแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
อืม อีนี่ก็รุ่นคือกันเด้อ บ่ได้รุ่นแต่ผู้แทงเด้อผู้ยืนเบิ่งแฮ่งรุ่นกว่าผู้แทงเด้อ
รุ่นนี่แหละมัน สอดเลย
อืมอีหล่าบ่ต้องดิ้นคำแพงอีแม่
สอดเลย ไปแล้วแล้วไปสอดแล้ว ยังไงยังไง
อืม
เอามาแม่พ่อเอามาอันนั้นมาให้พ่อใหญ่
อืม โอ้ย อืม
เอาแล้วล่ะโอ้ยเก่งเถอะวะ
อืม
มันอีพ่อเฮ็ดให้
มันจะคว่ำแต่ว่าโอ้ได้ย้อนเว้ย
มันจะควบสิวะโอ้ยเนาะ
พุด
มันเฮ็ดง่ายสิ
อืม อืม
มักย่องเนาะ
ได้งานจังน้อย
พ่อไหวบ่กันน่ะมึง โอ้ยเก่งเนาะ เก่งคักเถอะวะ ไปแล้วแล้ว
เดี๋ยว
พ่อเบิ่งกันน่ะ
งามโอ้ยงามงาม
โอ้ย
เสียกะสีเหลืองเอ้ย
เกี่ยวกับสีแดง มันแต่แนวแดงๆ
อันคู่เกียร์นี่ก็จะเผาได้เกียร์ก็ได้เอาไว้ก่อน
เฮ้ย เกียร์จะเฝ้าแล้วโอ้ย
โอ้ยว่าท่านนั่นดอกเกีย
<laughs> กำไว้
แม่นว่าเป็นตาโดยเกียร์เนาะ
เอ้ย
แต่ละพวง
เด้
เฮ็ดสายทองทอง
ตอนนั้นล้าเอาสาย
ไม่ชอบ
จังพอยิงตามันเป็นคนไหน มันจังมัด ของแม่อยู่คุ้มบักคัก
ไป
บ่มันเชือกเส้นใหญ่
แข้งเสียกเสียกเสียกมันไง
นี่นะ
มันเป็นโป้เนาะมันสิเป็นได้เนาะ
เฮ็ดอะไรบ่สิเฮ็ดจังได
มันหลอมน้ำมันหลอมน้ำไม้มันแม่นหลอมน้อยๆ
ไป
เออเออเออ
เขาไงนี่
ทันแล้วอยู่
ไปไปไปกินก่อนท่านเนี่ยล่างหอนาอยู่นี่
ได้แล้วแล้ว แล้วแล้ว
หมูหน่อยไม่ยังกิน หมูหน่อยก็ยังกิน
นับออกจะไปค้ำมันไปก่อรถนั่น
เออเออ
เอาออกมามันไปหาอันแม่อันแห้นมันนั่น
กินนี่อ้วนนี่อ้วนเติมหมด
ไปเลย